เตือนคนที่คิดจะจำนำรถนะครับฟังให้ดี อย่าทำสิ่งเหล่านี้เด็ดขาดเดี๋ยวจะหาว่าทนายเจไม่เตือนนะครับ หลายคนนะครับที่ถูกไฟแนนซ์นะครับมาแจ้งความข้อหายักยอกทรัพย์นะครับ แล้วมาบอกทนายเจว่าไม่รู้มาก่อนว่ามันจะผิดกฎหมายอันนี้ผมไม่เชื่อครับ คุณต้องรู้อยู่แล้วครับไอ้เรื่องไฟแนนซ์แจ้งความหรือว่าฟ้องร้องข้อหายักยอกทรัพย์เนี่ยนะ มันไม่ใช่เพิ่งเคยมีครับมันมีมาเป็นสิบกว่าปีแล้วคุณนะ ไปอยู่ที่ไหนมาไปอยู่หลังเขามาไม่มีอินเทอร์เน็ตเหรอครับ แล้วมาบอกว่าไม่เคยรู้มาก่อนไม่ใช่ครับผมไม่เชื่อครับคุณรู้อยู่เต็มอก แต่คุณก็ยังทำเพราะอะไรเพื่อเงิน แล้วเขาก็เตือนกันไม่ใช่แค่ทนายเจครับก็เตือนกันทุกทนายแหละนะครับว่าตราบใดที่ ทรัพย์สินนะ มันถือว่ายังเป็นของไฟแนนซ์อยู่นะถ้าคุณทำสัญญาเช่าซื้อนะครับกรรมสิทธิ์ไม่ใช่ของคุณนะครับกรรมสิทธิ์ยังเป็นของไฟแนนซ์อยู่คุณเป็นแค่ผู้เช่าซื้อเป็นแค่คนที่ครอบครองรถมีแค่สิทธิ์ครอบครองนะครับอ่านะแต่ยังไม่ใช่เจ้าของกรรมสิทธิ์นะกับเจ้าของกรรมสิทธิ์นี่ก็ยังนะนะครับนะ <laughs> นะทีนี้ประเด็นที่จะต้องการเตือนนะครับ หนึ่งถ้าเอาไปจำนำแล้วเนี่ยระวังให้ดีนะครับไอคนที่มารับจำนำเนี่ยนะ มันจ้องที่จะเล่นคุณ จ้องที่จะเอารถไปขายต่อนะโดยที่มันก็ไม่สนใจอะไรถ้าไปเจอคนที่ รับจำนำแบบมีจรรยาบรรณนะมันก็มีนะแต่มันน้อยนะครับที่ อาจจะมีเยอะแหละนะแต่ว่าไอ้ที่เข้าหูผมมานะ มันโดนเอาไปขายทั้งนั้นนะครับร้อยทั้งร้อยโทรหาทนายเนี่ย อ้าปากมาก็เห็นลิ้นไก่แล้วครับถ้าอ้าปากมาบอกว่าเอาไปจำนำครับทนาย อ่าประโยคต่อไปคือไอ้คู่กรณีที่รับจำนำเอาไปขายขายก็ไม่รู้ขายที่ไหนนะ แล้วผมเป็นทนายความอะครับคุณผู้ชมครับ ผมจะไปตามรถให้ได้ยังไงนะผมนั่งทำงานเอกสารนะผมไม่ใช่นักสืบผมไม่ใช่ตำรวจนะครับ ถ้าคุณจะต้องการที่จะ ตามรถ นะก็ต้องไปจ้างนักสืบเอกชนเอาหรือว่าก็ต้องไปแจ้งความให้ตำรวจรับเรื่องนะครับแล้วตำรวจก็มักจะ ปัดออกนะครับบอกว่าคุณไม่ใช่ผู้เสียหายนะไฟแนนซ์นุ่นเสียหายนะครับให้ไปเอาหนังสือรับมอบอำนาจมานะครับ อันนี้หนึ่งคืออย่าเห็นแก่เงินน้อยนะครับสองอ้อยเข้าปากช้างไปแล้วยากจะคายนะครับมันได้รถคุณไปนะจ่ายให้คุณไม่กี่หมื่นไม่กี่แสนนะแสนต้นนะแล้วเอาไปขายทำกำไรนะเข้าไปตามเอานะครับมันก็ไม่เกรงกลัวกฎหมายอยู่แล้วนะครับ ประการที่สามไอ้ที่หนักที่สุดเลยนะ หนักมากนะฟังให้ดีนะไอ้คนรับจำนำเนี่ยแม่งรับเป็นเงินสด จ่ายเป็นเงินสด แล้วคุณก็ไม่มีสลิปโอน ไม่รู้เลยว่าคนรับจำนำเนี่ยชื่อแท้อะไรชื่อเสียงเรียงนามอะไรอยู่บ้านหนแห่งตำบลใด แล้วมันจะไปดำเนินคดียังไงอะครับ เพราะคุณไม่มีหลักฐานภาพถ่ายบางทีคุณยังไม่ได้ถ่ายไว้เลยนะ เออให้เป็นเงินสดมาก็เอานะครับฟังให้ดีอย่างนี้เนี่ยไปตามไม่ได้เลยนะครับนะ เดี๋ยวจะหาว่าทนายเจไม่เตือนไอ้เคสอย่างนี้นะครับ รถก็เสียไฟแนนซ์ก็แจ้งความอีกเสียสองเด้งเลยไม่คุ้มเลยนะครับ ฟังเอาไว้นะครับแล้วอย่าไปหาทำนะครับเอาละนะครับถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ